อืม
ชัดล่ะ
ไม่ถ่ายวิดีโอตัดผม
เยอะไป
<laughs>
ไม่มีอะไรทำเยอะเลย
อ่าเดี๋ยวโปรโมทร้านให้ เอาไปลง YouTube
เดี๋ยว ตบอย่างนี้ด้วยวะ <laughs> ที่ดูใน YouTube อ่ะ
อืม
เมื่อก่อนนั้นนี่ว่านี่เล่นไม่เป็นนะเดี๋ยวนี้เล่นเป็นแล้ว
นะดีจัง
เมื่อก่อนว่าเล่นไม่เป็นนะแล้วไม่เอาขี้เกียจไม่มีเวลาเดี๋ยวนี้แม่งสี่ทุ่มห้าทุ่มไม่นอนนั่งกด กดไลค์กดอะไรอย่างนี้
อืม
ไปเข้าไปโน่นเดอะชุมชนคนใต้ไปเจอเพื่อนเนี่ยตั้งเยอะ
อืมดีดี
ก็เลยโอ๊ย
ส่วนมากผมเข้าไป แชร์เว็บไซต์ตัวเองขายของในนั้นในเว็บ
อืม ไม่ชอบขายของมันก็เลย
อืม
ห้ามเห็นหน้าช่าง
ไม่เห็นหรอกเพราะมันย้อนแสงมันมืด เห็นแต่ดำๆกำลังทำการตัดผม
ส่งไปให้เด็กดู
อืม ไม่ได้ส่งให้ใครดู ก็ทำเว็บไซต์ไงแล้วก็โปรโมทเว็บแล้วก็ลง keyword หรือ ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์เวลาคนเขา search หาใน Google ก็จะได้โชว์ลิงก์เราขึ้นมา อืม
ง่ายอย่างนั้นนะไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม เป็นการสร้างเรตติ้งจัดอันดับ เว็บไซต์ตัวเอง เดี๋ยวก็จะถามว่าตัดที่ไหนเนี่ย
จากที่ไหนขี้เหร่จังได้ไม่ไปตัดเหรอ
<laughs> เออ อุ๊ยลืมไปเลยตะกี้พูดไปเข้าไปใน YouTube แล้ว <laughs> เข้าในพูด มันเป็นบันทึกเสียงเลย มันตัดออกไป เดี๋ยวโฆษณาร้านค้าหน่อย ร้านค้านี่ฝีมือดีมากๆเลย หนึ่งเดียวในร่มเกล้า
โอ้โหร่มเกล้าเลยนะ
ร้านประจำเลยนะเนี่ย
นี่หนึ่งเดียวในร่มเกล้าเลยนะ
ก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนอ่ะ <laughs> แต่ก่อนอยู่หน้ารามก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งเดียวในหน้ารามที่หน้ารามเนี่ย <laughs> เออหน้ารามเยอะ
อืมเยอะไปเยอะ
ซอยที่นี่อยู่อันเยอะ
หน่วยยี่สิบเก้า
ไปไปเข้าไปแล้วก็หาที่ไม่ได้เลย มันจะเอาร้านไหนดี
แต่แต่คนที่เลทำให้คนหล่อได้อะร้านเนี้ย
เออ ร้านนี้ใช่ หล่อที่อื่นไม่เสร็จมันหล่อที่นี่เสร็จแน่ ร้านนี้ทำได้ทั้ง เสริมสวยได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชายเสริมหล่อ <laughs> ผู้หญิงยังเสริมสวย ชื่อร้านจัสมิน อยู่หลังตลาดเกรียงไกร
คนก็แถวมาเต็ม
อืมตรงข้ามวินรถตู้ไปมินบุรี
อืม
ใกล้ๆกับ ศูนย์ สุขภาพ
นั่นไหม
อนามัยนะ สนใจก็แวะมา ทดลองใช้บริการได้ ราคาไม่แพง
แป๊บเดียวรอนะพี่ตา
อืม แป๊บเดียวก็รอได้ ในร้านตัดผมในซอยบ้านผมนะ เขาบอกเมื่อไหร่พี่จะแวะมาตัด <laughs> ที่ร้านผมบ้าง
อะไรนะ
<laughs> ร้านตัดผมอยู่ซอยบ้าน
มีป่ะมี
มี ก็เมื่อไหร่จะแวะมาตัดที่ร้านเขาบ้าง
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
อืม
เกือบหล่อเสร็จแล้ว อีกนิดเดียว
จ้า
ใช้เวลาตัดประมาณสิบนาที
เนี่ย
อ่า สิบ
สิบนาทีทำให้คนหล่อได้
เก้านาทียี่สิบเจ็ดวินาที หล่อแล้ว ขอบคุณที่ทำให้หล่อ อืม
โอเคเรียบร้อย